นี้ก็ เติมน้ำได้ระดับเรียบร้อยนะครับ รันน้ำเรียบร้อยนะครับ ความสูง กับระดับน้ำของขอบกระจกนะครับจะมีความเท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี สองนะครับวิธีการทำนะครับวิธีการ วางระดับนะครับโดยใช้ระดับน้ำนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับโดยใช้ดิ่งนะครับที่ หาจาก วัสดุทั่วไปนะครับ ทำการนะครับทำให้แนวตรงนะครับ ไม่เอียงนะครับให้ตรงอยู่ตรงกลางนะครับแทนการใช้ ไม้ระดับน้ำนะครับบางทีผมใช้ไปนานๆแล้วมันวัดไม่ค่อยตรงนะครับทั้งสองฝั่งนะครับถ้าเป็นของใหม่ๆก็อาจจะตรงนะครับแต่สำหรับคนที่มีอยู่แล้วอาจจะไม่ตรงนะครับก็ ทำการใช้ดิ่งแทนนะครับ ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันก็จะตรงนะครับตรง แล้วก็นี่นะครับตัวนี้จะเท่ากันนะครับทั้งสองฝั่งแต่บางทีขอบตรงนี้ครับ ตอนเราทำเราอาจจะไม่ ไม่เป๊ะทั้งสองฝั่งครับ เราเน้นขอบเป็นหลักนะครับขอบกระจกเห็นไหมครับขอบกระจกฝั่งนี้จะเลยออกมา จากปูนนิดนึงนะครับแต่ฝั่งนี้จะพอดีนะครับ อันนี้ก็สะดือนะครับ แล้วก็หัวทรายนะครับหัวทรายตรงนี้นะครับผมจะฝังไปพร้อมสะดือบ่อนะครับ เห็นไหมครับมันจะได้ไม่มีสายมาเกะกะนะครับก็คือฝังท่อให้ออกมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อประมาณแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับเป็นท่อนี่ผมจะไว้สองฝั่งนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับมันอยู่มุมนี้นะครับ ปั๊มน้ำใช้ปั๊ม สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นบ่อคล้ายๆบ่อสะดือนะครับปั๊มก็ไว้ช่องนี้นะครับสำหรับคนไว้ทำกองนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจก สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ใช้กาวหนึ่งหลอดนะครับ กระจก สิบสอง มิลตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ หกร้อย บาทนะครับผมแล้วก็กาว หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่เห็นนะครับเดี๋ยวดูวิธี วิธีการทำนะครับการฉาบการ ขัดมันนะครับแต่ขัดมันผมขัดธรรมดานะครับไม่ต้องสวยมากนะครับ เห็นไหมฮะ รอสักรออีกไม่นานนะครับเร็วๆนี้นะครับทำการตัดคลิปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ